วันนี้นะครับ นะครับ ผมไม่แนะนำแล้วนะครับ ว่าช่องผมคือใครยังไงนะครับ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วคนที่ติดตามผม นะครับ วันนี้นะครับผมทำคลิปของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ คลิปแรกเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ คลิปที่สองก็เป็นบทสัมภาษณ์เหมือนกัน เนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เพราะผมไม่ใช้การตัดต่อ มันเด้งออก มันเด้งออกเองนะครับ ก็เลยก็เลยมาทำคลิปบทสัมภาษณ์เป็นสองคลิป นะครับ ถ้าใครกดติดตามผมมันจะขึ้นต่อเนื่อง เพราะผมจะอัปโหลดสองคลิปติดต่อกันนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตอาจารย์เอกนะครับทำคลิปการตั้งสันโดยไม่ใช้กระดาษกาวนะครับ เท้าความนิดนึงนะครับว่า การตั้งสันโดยใช้กระดาษกาวนะครับ อาจารย์เอกสิทธิ์บอกว่า นะครับอพอเราใช้ไปแล้วมันมันจะมีการแตก มันจะเกิดการแตกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำงานปั้นอยู่นะครับ อาจารย์ confirm มาเลยว่า ไม่ควรใช้กระดาษกาวนะครับ เพราะถ้ามีการโป๊หนาเนี่ย มันจะไปแตกตามขอบกระดาษกาว นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะไม่เราจะไม่ อ่าไม่ไม่ ไม่ใช้กระดาษกาวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ทำให้ดูนะครับ อ่านะครับ step แรกเราก็โป๊ตามปกติแบบที่เราโป๊ก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือการทำให้ดูเฉยๆนะครับ เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ จริงๆก็เป็นชิ้นงานของอาจารย์จริง ๆ นั่นแหละนะครับ อาจารย์จะทำให้ดูเฉยๆ
ให้ตรงนี้ให้มันเป็น บางๆไว้ก่อนธรรมดาและตามสูตรการ
อ่า อ่า step step ตามนี้อยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยโป๊ขวางทำสันขึ้นมานะครับ แต่เราจะในคลิปนี้เราจะไม่ใช้กระ เราจะไม่ใช้ ไม่ใช้กระดาษกาวนะครับ เพื่อป้องกันการแตกร้าวช่วงช่วงขอบตำแหน่งที่เราใช้กระดาษกาวตั้งสันนะครับ อาจารย์บอกว่าถ้าถ้าใช้กระดาษกาวมันจะแตกทุกคันนะครับ ก็ผมกับเพื่อนๆก็เรียนเรียนรู้ไปพร้อม
ถ้า
ๆ กันเลย
ถ้าหนาแน่นอนแต่ถ้าบางๆไม่ไม่ ไม่แตกอยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าหนาแน่นอนเลยครับ
อ่า ถ้าหนาอาจารย์บอกว่าแตกแน่นอนนะครับ มันจะไปมันจะไปแตกมันจะไปปริในตำแหน่ง
จับประมาณมีดสองมีดหรือสองไม่ถึงเนี่ยไม่แตก
อ่า นะครับ
แต่ถ้าหนานี่แน่นอนเลย
อันนี้แห้งเร็วไหมอาจารย์
แข็งแล้วเกือบแห้ง
แห้งเร็วไหม
ไม่แห้งแล้ว โอ้โหมิด อันไหนแล้วเมื่อกี้ ขัด
ไม่เป็นไร เอาแค่เอาแค่ด้านบนก็ได้ครับ แค่นี้ก็ได้ได้แนวทางแล้วล่ะ
นี่ที่ให้มันช่วยจับพื้นก่อน เราจะได้จับ
นะครับ ผมทำคลิป ผมทำสดๆนะครับ
ลูกพี่ ลูกพี่มาแล้ว
เขาแก่มาเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวดูอาจารย์เอกไปพลางๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทักทายสวัสดีเท่าแก่ก่อน คนคนนี้ป่ะพี่ สวัสดีสวัสดีครับพี่ มามาเที่ยวหาพี่เอกครับ
ได้เลยค่ะ พี่เอกคะก๋วยเตี๋ยว
ครับผม ขอบคุณ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่เอกมีเพื่อน เลยซื้อมาให้ถุงเดียว
<laughs>
เตี๋ยวไก่มะระ
คุณเลือดเขาซิปที่หลังอีกแล้วเนี่ย
ขอทำคลิปกันนิดนึงพี่
อุ้ยเอาเลยครับ
ครับครับ
เลยค่ะ ฝากฝากเครดิตอู่ไว้ด้วยนะคะ ที่หน้า
ผมเห็นพี่โตเพิ่งจะขอเข้าไปในกลุ่มผมเป็นแอดมินกลุ่มอยู่
อ๋อ
กลุ่มสายงานช่างเคาะช่างสีรถยนต์
ครับส่ง
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นล่าสุดเนี่ย
เข้าอยู่แล้วมั้ง
อ่าพี่เห็นบอกว่าพี่เอกมาทำงานกับ อ่าอะไรโตใช้โตปักเกตหรืออะไรไอ้สักอย่างใช่ไหมครับ
เขาเจ็บ
นี่ตั้งกล้องทำทำคลิปกันอยู่ แห้งไวไหมตัวนี้พี่
แห้งแล้ว
อ๋อแห้งแล้วแห้งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว step ต่อไปนะครับเราจะมาเข้าสู่การตั้งสันทำสัน โดยไม่ใช้กระดาษกาวนะครับเนื่องจากคลิปนี้มันสดนะครับแล้วก็เท่าแก่เท่าแก่เจ้าของสถานที่เข้ามาพอดีผมก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
คุณเขาเจ็บขาเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
ไม่มีการตัดต่อนะครับ อ่ะนะครับเจตนาเร่งแห้งเลยใช่ไหมพี่ เจตนาเร่งแห้งเลยอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งสันโดยไม่ใช้กระดาษกาวนะครับ ไม่ใช้กระดาษกาวนะครับ
เอาเอานั้นมาพ่นให้เขาหน่อยสิ
สี่นาทีแล้ว เสร็จในทีเดียวเลยใช่ไหมพี่
เจ๊มาหาแม่
ก็ลากเลยก็เสร็จเลยใช่ไหม
ออกมาหาแม่ก่อน
ถ้าอันนี้นะ ต้องสองครั้งสองมีด
ออกมาหาแม่เร็วๆเจ็บขาแล้ว
แต่ถ้าโค้งนี่สองมีดคือเป็นรูปสัน คือโดยไม่ใช้กระดาษกาว
อ่า
แต่ถ้าอันนี้ก็คือนี้มา
ผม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 ก็พอพอพอจะนึกออกอ่าพอพอจะนึกออกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวให้อาจารย์
ก็แค่นั้นเอง
ทำให้ดูมันก็จะได้เห็นภาพ
ที่ทำแบบแบบกรีดให้เหมือนสันนะแบบนั้นเรา
ผมใส่ถุงมือผมทำทำงานไม่ถนัดเลยพี่ <laughs> อ่ะนะครับพวกเราดูนะ
ก็เอาสีพ่นขาให้เร็วๆ
แปะสีโป๊ด้านบนด้านล่างนี่มีความแตกต่างกันแค่ไหนพี่
แปะทั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของผมแปะทั้งสองเลย พร้อมกันเลย
อ๋อ
แล้ว
จะแปะบนแปะล่างก่อนก็ได้
ครับแล้วแต่
แล้วแต่
อันนี้ให้แค่ดูแค่ช่วงบนก่อน
อ่า นะครับนี่คือการทำสัน
นี่ก็ทำแบบแบบธรรมดาต้องต้อง แต่ถ้านี้สภาพมันดีไง
อ่าอ่าอ่าปกติมันจะยับเยินอ่า
อ่าเราเลยไม่ต้อง ยับเยินแต่ถ้าสภาพแบบนี้มันก็จะง่าย อันดับแรกคือต้องทำตัวนี้แหละให้มันดีที่สุดก่อนที่จะจับแบบง่ายได้โค้งหมดตรง
อ่าให้โค้งมนได้ก่อนรูปทรงอ่า
มันถึงจะได้
ตามตาม step ที่ก่อนที่จะเราจะตั้งสันนั่นแหละถูกไหมพี่
ครับ ใช่ให้แน่นอน
อ่า
ไม่โค้ง มีโค้งใหม่
เอามีดโป๊พลาสติกก็ได้พี่ใช่ไหมพลาสติก แล้วก็เผื่อเนื้อไว้ให้มันลอยๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่แน่นอน
อ่านะครับเราลากสีโป๊เดี๋ยวผมอธิบายเสริมไปด้วยเนาะ
ครับ
เวลาเราเลิกลากสีโป๊หน้าบนนะครับลากสีโป๊หน้าบนนะครับเราปล่อยนะครับเราปล่อยหน่อย
เนี่ยตรงนี้ต้องปล่อยให้มันให้มันเหลือ
นะครับ ให้แนว อ่าให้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 เนื้อสีโป๊
ครับ
ลอยลอยอยู่ให้เผื่อขัดเพราะเราจะทำการตั้งสันโดยที่เราไม่
นี่ เห็นไหม
อ่าเราไม่ใช้กระดาษกาวนะครับ
นี่ไงได้แล้ว
เห็นไหมครับ
เนี่ย
เราต้องเผื่อเนื้อด้านบนไว้นะครับเราต้องเผื่อเนื้อไว้ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ step นี้เลยนะครับ
ครับ แบบนี้เลย ครับ เนี่ย นิ้วเราตัวนี้กับตัวนี้ต้องอยู่แบบเนี่ยเราเป็นตัวนี้
อ่า
mark ไว้เลยครับนี่นะ
อ่า อ่าเราใช้นิ้วล็อกแบบนี้เลย
ล็อกเลยครับก็เป็นเลยครับ
อ่า
แต่มันจะไม่แตกขอบที่ว่าเราใช้กระดาษกาวหรือเรารอยมีดเราตัดมันก็จะแตกตามมีดเราตัดเหมือนกันที่เราตัดแล้วเราโป๊ทับอย่างเงี้ย
ตัดก็แตก
อ่าฮะเพราะมันไม่
อ่าคือมันคือมันคือเรื่องเดียวกัน
อ่า
มันคือเรื่องเดียวกันกับการที่เราใช้กระดาษกาว
ใช่เพราะมันสีโป๊คนละ
อ่า ทุก
สมคนละครั้งอ่าทุกคนละครั้งมามาประกบกันมันจะไม่ใช่เนื้อเดียวกันแหละ
ครั้งแล้วเอามาประกบกัน อืมอืม
ต้องเป็นเนื้อโป๊เดียวกัน
อืมอืม
มีดเดียวกันมันถึงจะอยู่ได้ครับ
อืมอืม step step ประมาณนี้แล้วก็อาจจะใช้การกระดาษทรายขัดแต่งเอา
ถ้า คนละ ครับ อ่าใช่แล้วก็ค่อยตัดกระดาษทรายเกี่ยวเนี่ยแล้วเราก็
แล้วก็เก็บเรียบ
โป๊แตก
เข้าสู่กระบวนการทั่วไปเลย
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้
พอได้ทรงปุ๊บมันก็เป็นเลยง่ายแหละทีนี้
เห็นไหมเออเห็นไหมก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ก็ง่ายเนี่ยแต่เอารูปมาทำคลิปให้ดูเพื่อจะเป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับ
นะครับ แค่นี้เอง เคยสังเกตมันที่มันแตกเพราะเราใช้โป๊แบบนี้เสร็จแล้วเราค่อยตัดตัดตัดใช่ไหมแล้วก็มาผสมแล้วโป๊ทับนั่นแหละมันที่เราเป็น
อ่าเราไปตัด ใช่ ไปแตะแตะขอบ
ที่ปัญหามันครับแตก แต่ต้องพยายามให้
แห้งแห้งแห้งไหมเนี่ยพี่ ก็ทำทำแค่สันล่างนี่ก็ก็รู้แล้วเนาะแนวทางก็เราก็รู้แนวทางเพราะว่าเรื่องเดียวกันเนาะ
รู้แล้วฮะ เหมือนกัน เรื่องเดียวกันเลยแค่ตรงนี้มันโค้งกับตรงนี้มันยาวแค่นั้นเองครับ
step เดียวกัน ใช่แค่แค่โค้งกับยาวเฉยๆนะครับโอเคนะครับถ้างั้นนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้ผมจะจบเท่านี้นะครับ
ครับ
นะครับก็เอาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เนื่องจากคลิปผมสดนะครับก็จะมีเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงหมาเสียงอะไรบ้างนะครับเสียงพัดลมทุกอย่างนะครับก็ลาไปก่อนนะครับกับอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วละ ครับ ครับสวัสดีครับ